ใช่รอบเลยดูดิ สวยมาก โอ้ย
แจครับเดี๋ยวเรานับหนึ่งหนึ่งสิตะโกนพร้อมกันนะ
อะไร
ใครอยู่ยอดโน้นกี่คน
ทำไม
ลงมา
จะถ่ายวิดีโอ
เห็นทะเลไหมครับคุณเจมส์เห็นทะเล
ขอถ่ายวิดีโอก่อน
อยากไปยอดนู้นน่ะอยากไปยอดนู้นน่ะว่าไหม จะร้องไห้แล้วเนี่ย เราอยากไปยอดนู้นน่ะ อยากชี้กว่านี้อีก
โอ้โห 360 องศา
อุ้ย ก็ไม่เป็นไร
360 องศา
มาดูรอบๆดูดูดูนั่นใครอ่ะใครเปล่า นั่นใครอ่ะ
ดู360 องศา
ใครอ่ะสองคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะใครอ่ะ โอ้ใครอ่ะใครอ่ะ สองคนยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครอ่ะ มีคนยืนอยู่ใครอ่ะ
สุดไปเลย
อะไร ใครอ่ะนั่นน่ะ
เท่
เมื่อกี้เขาบอก ตะโกนพร้อมกัน
มา
พี่บอยดูแม่มีคนอยู่ตรงนั้นด้วย มันไม่เหนื่อยเลย
เขาจะบอกไหนใครบอกว่าจะไม่ขึ้นมา
เมื่อกี้เขาบอกมือกลับแล้ว
ขอสูงสูง
ทีมครูบอยนั่นแหละ มึงกลับมาญี่ปุ่นเลย
ปลาดนัดตามไม่ขึ้นมา
อยู่ญี่ปุ่นนะแม่
สวยไหม มันอยู่ญี่ปุ่นจริง
ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะ
ถ้าอยู่บนยอด เต็มเลยมั้ง
360 องศา
สวยมาก
มีเป็ดน้อยอ่ะ
ถ้าเป็นหนูถ่ายแบบ
โอ้ สวยมากโอ้ย ถ่ายวิดีโอเลย สวย
โอ้ยเย็นด้วยโอ้ย ทำได้ทำได้
ที่ไหนเนี่ย
<laughs>
ที่ไหนเนี่ย
ตายวิดีโอวิดีโอ
โอ้ บ้านใครเนี่ยคุ้มค่าที่เราเดินมาเลยอ่ะ
วนรอบข้างไงกู
นั่นแหละคุ้มค่าทำไมฉันไม่เอากล้องมาทำไมไม่เอากล้องมา
ได้ทุกมุม อืม อืม
ใครอ่ะ
สุด
คนไงเป็นไรก็เป็นคนไง
ครับ
เอาจริงเหรอทำไมเหมือนใกล้เลยไอ้ดูไอ้มันยังเหมือนไกล
มันจะลอกตาพอขึ้นมายอดแล้ว มองมันจะปิด
นี่แหละข้อดีของการที่ฝนตกเยอะ
เห็นท้องฟ้าสีฟ้า เดี๋ยวจำภาพไปวาดรูปเดี๋ยว เดี๋ยวจำภาพไปวาดรูปเดี๋ยว เฮ้ยพ่อ ตรงนั้นมันเป็นเหมือนลมควันเลย เฮ้ยพี่โลมา มีคนเผาป่าอยู่ตรงนั้น
<laughs>
มีคนเผาป่าอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ไปเดี๋ยวถ่ายให้แม่
เออ ก็ดูดิควันเต็มเลย
นั่นน่ะตรงน้ำเผานั่นแหละไปข้างๆนั้น
เอาพาโนมา
เอาถ่ายพาโนให้ด้วย
มาครับมึงขึ้นเขาเฮ้ยเราของหลวงหรือเปล่านั่นน่ะ
ไข่มุก ไม่
ไอ้เย็นหลบก่อนลูก
เย็นอ่ะ
มาถ่ายตรงนี้หน่อยเร็วตรงนี้แม่
ระวังเก็บไม่หมดนะ
เหมือนขึ้นเขาเอเวอเรสต์เลย
ไข่มุกมาแล้วถ่ายให้แม่หน่อย
ช้าอย่างนี้วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย
เที่ยวของเราเลย
มาม่าถ่ายรูปไหม
ถ่าย
ให้แม่ลงมาใจหน่อยนะ
โทรศัพท์นี่ตรงนี้เลยถ่ายกับมาม่า
ถ่ายไอ้ชิงดิ
ลองถ่ายหน่อยดิ
ได้
พี่ถ่ายคนเดียวกันแล้ว
เออ ถ่ายรูปปกติดิ